สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกๆ เค เอฟ ซี ของคุณแม่ สวัสดีทุกๆลูกเลยนะคะ ก็มาทักทายคุณแม่ป่วย ไม่ค่อยสบาย เป็นหวัด เป็นไข้หวัดปวดหัวตัวร้อน แล้วก็นอนกับกระเป๋าน้ำร้อนทั้งคืนเลยเนี่ย ดูป้าให้ดู คิดถึงทุกคนจนไม่สบายหรือเปล่า เขาไม่สบาย เขาป่วย คิดถึงลูกๆนะนี่กระเป๋าน้ำร้อน เอาผ้าห่อไว้ เพราะเดี๋ยวว่ามันแตกแล้วเดี๋ยวมันรั่วคุณแม่ อืม คุณแม่ก็ คุณแม่ก็ กินยานอน ไม่ต้องเป็นห่วง ไว้เจอกันนะคะ ออกมาทักทาย รักลูกๆทุกคนเลย บอกตรงๆ บ่องตรงเลยนะ ว่ารักทุกคน รักทุกคนไปหมดเลย นี่ขนาดไม่สบายยังอารมณ์ดีเลยนะ ลูกๆที่เปิดเทอมขยันเรียนนะลูกนะ เอาเกรดดีๆนะจ๊ะ เดี๋ยวคุณแม่จะไปดู เราจัดมีตติ้งกันแล้วเราก็จะเอาของขวัญไปแจกด้วย ไม่บอกว่าเป็นอะไร คิดถึงขนุนคิดถึงจูนะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บไอซ์ไว้บายบาย